โอเคครับอ่าเดี๋ยวจะมีคำถามอยู่ สิบสี่ ข้อ เดี๋ยวให้ เอส ลองเลือกมาสักหนึ่งข้อก่อนนะครับ
ข้อนี้ครับ
อ่าขอดูหน่อย
ครับ
ข้อนี้โจทย์คือลูกค้าต้องการตั้งค่าหน้าจอมือถือ Galaxy ให้มีการซ่อนแถบนำทางเนาะแล้วก็อยากใช้งานปรับแบบ iOS นะลองแนะนำวิธีการตั้งค่าแล้วก็สาธิตให้ดูหน่อยครับ
ได้เลยครับในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมสาธิตเรื่องของการตั้งแถบนำทางให้ให้เป็นเหมือน iOS เลยนะครับเนาะในที่นี้ก็คือเป็นตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับง่ายๆเลยนะครับลูกค้าเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เนาะ แล้วก็ไปที่ จอภาพนะครับ แล้วก็ไปที่ การ แถบการนำทางนะครับแค่นี้เนี่ย ลูกค้าก็สามารถเลือกการใช้งานได้เหมือน iOS ได้เลยนะครับ มันก็จะเห็นว่าแถบนำทางมันมันจะเป็นคล้ายๆเป็นของ iOS เลยนะครับ
แล้วก็ การใช้งานแบบปรับนี่ต่างๆลูกค้ากังวลไหมว่าจะไม่ถนัดอีกต่อไป
ลูกค้าจะไม่กังวลเลยครับเพราะว่าการออกแบบ ตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยเพื่อให้รองรับเรื่องของการใช้งานระหว่างลูกค้าที่สวิตช์จาก iOS มาที่ Android ของเรานะครับ
อ่ะอีกแผ่นหนึ่งข้อที่สอง
อืมเลือก งั้นสุ่มเอาเอ่อ
โอเค
ถัดมานะครับ
ข้อนี้เป็น อ่าข้อ ลูกค้าลูกค้าต้องการตั้งค่าหน้าจอมือถือ Galaxy ให้รวมทุกอย่างให้รวมทุกแอปเลยหน้าจอคล้ายๆกับตัว iOS นะครับเราสามารถแนะนำลูกค้าแล้วก็ตั้งค่าเป็นไหม
เอ่อ ในเรื่องของการตั้งหน้าจอให้เป็นเหมือนเอ่อ iOS นะครับก็คือก็คือจะทำให้เอ่อตัว iOS เนี่ยคือสามารถ ดูแอปภาพรวมทั้งหมดในหน้าจอเดียวได้นะครับการตั้งค่าง่ายๆเลยนะครับในในตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ก็คือเอ่อลูกค้าไปที่การตั้งค่านะครับหลักแล้วก็ ไปที่ตรง หน้าจอหลักนะครับ แล้วก็ ไปที่รูปแบบของหน้าจอหลัก แค่เลือกคำว่าหน้าจอหลักเท่านั้นนะครับและกดใช้งานนะครับเพียงเท่านี้นะครับ แอปทั้งหมดก็จะถูกดึงมารวมในหน้าจอเดียวเหมือน iOS เลยนะครับและทีนี้เนี่ยถ้าลูกค้าจะกลับ จะกลับการใช้งานนะครับให้กลับไปเป็นเหมือน Android เนี่ยก็ทำได้เพียงง่ายๆนะครับก็คือกดกดหน้าจอค้างไว้แล้วก็กดที่ตั้งค่าแล้วก็สามารถสวิตช์กลับมาใช้งานในรูปแบบของ Android ได้ครับ
ข้อสามข้อสามเลือก
เลือกข้อนี้นะครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวอ่านโจทย์ให้ฟังเนาะ เอ่อ ตัวนี้ลูกค้ามีเพื่อนใช้สีแดงอยากจะส่งวิดีโอคลิปที่ถ่ายรูป งาน โรงเรียนให้ลูกเนาะแบบตัว AirDrop อ่ะ ทีนี้ Android มันทำได้เหมือนกันไหมแบบส่งไฟล์หากันง่ายๆอะไรแบบเนี้ย
ตอนนี้ Android ไม่ว่าอยู่ๆแม้แม้กระทั่ง Android ในในหลาย ๆ ค่ายนะครับ สามารถ ใช้งานในเรื่องของ Quick Share นะครับ ข้อดีของ Quick Share ก็คือว่ามันการส่งข้อมูลระหว่าง Android เครื่องหนึ่งไปยังเครื่องหนึ่งเนี่ยไม่มีการบีบอัดข้อมูลนะครับ คุณภาพของไฟล์ที่ส่ง ระหว่างเครื่องเนี่ยก็ยังคงคงคุณภาพเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการลดหรือบีบอัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสาธิตดูนะครับ ว่าในแบรนด์อื่นอ่ะรองรับไหมนะครับ อย่างเช่นของ Oppo นะครับ Oppo ตัวนี้เนี่ย ปัจจุบัน Oppo เขาก็จะมี Quick Share นะครับ ซึ่งซึ่งการใช้งานเนี่ยก็เพียงแค่ลูกค้าน่ะเปิด Quick Share แล้วไปเลือกไฟล์ที่ต้องการโอนย้ายข้อมูลเพียงเท่านี้นะก็จะสามารถโอนย้ายข้อมูลระหว่างเครื่อง Android ด้วยกัน โดยที่ไม่สูญเสียรายละเอียดและบีบอัดข้อมูลครับ
อ่ะข้อสุดท้าย อ่าโอเคเดี๋ยวกลับมาแป๊บนึงอ่ะข้อสุดท้ายเราขอดูโจทย์เลยนะ อ่ะโอเค ข้อสุดท้าย ลูกค้าต้องการทราบว่า เอ ไอ ของ Samsung มีความแตกต่างในเรื่องของการใช้งานในแง่ไหนบ้างและเทียบกับตัว Oppo อ่ะที่มันลบวัตถุนู่นนี่นั่นนะ
อ๋อแน่นอนครับ คือ Samsung นะเราโดดเด่นในเรื่องของ เอ ไอ และก็เป็น เอ ไอ ของ Galaxy โดยแท้จริง แล้วก็ซึ่งมันหมายความว่ามันสามารถใช้งานครอบคลุมในทุกด้านนะครับ และก็ตอบตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้ชีวิตการใช้งานในชีวิตจริงนะครับ ก็คือ ใน เอ ไอ ของ Samsung เนี่ยเรา มีในเรื่องของ ตัว Live Translate นะครับ ซึ่งกรณีให้เกิดลูกค้านะสื่อสารกับชาวต่างชาตินะก็สามารถโทรผ่านมือถือแล้วก็ทำการแปลไลฟ์สดนะครับ โดยที่เสียง การสื่อสารระหว่างปลายทางกับต้นทางเนี่ยจะเป็นเสียง เอ ไอ ที่ทำการแปลภาษาตามที่เราเลือกได้เลยนะครับ อย่างที่สองในเรื่องของ Photo Assist นะครับ ก็คือลูกค้าสามารถค้นหา ข้อมูลนะในในในสิ่งที่พบเจอได้ก็คืออย่างเช่น ถ้าเกิดลูกค้าต้องการ ค้นหานะครับ เกี่ยวกับรูปภาพนะครับ ก็สามารถ เดี๋ยวนะพี่ ไม่ได้เปิดแท็บ เดี๋ยวต้องเปิดแถบนำทางก่อนนะครับ ในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวลองกลับไปเปิดแถบนำทางก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าการใช้ Photo Assist มันต้องใช้ในเรื่องของแถบนำทางด้วยนะครับ สมมุติว่าลูกค้าเดินทางไปยังที่ใดที่หนึ่งนะครับ ต้องการทราบในเรื่องของ ถ้าลูกค้าพบเจอนะครับสิ่งของหรือว่าสิ่งที่ลูกค้าสนใจ ลูกค้าสามารถถ่ายรูปและทำการ search นะครับ โดยที่กดตัวปุ่ม Home ค้างไว้นะครับ แล้วก็วง จุดที่ลูกค้าต้องการทราบข้อมูลเพียงแค่นี้ใน เอ ไอ มันก็จะสามารถ search หาข้อมูลในในรูปที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอบโจทย์เรื่องของการใช้งานนะครับ เรื่องของ Note นะครับ อันเนี้ยนะครับ Samsung เนี่ย สามารถ นะครับในเรื่องของ Note Assist นะครับ สามารถสรุปข้อความแปลภาษาโดยที่ ลูกค้าโน้ตไว้ในตัวเครื่องนะครับ โดยที่เลือกตัวโน้ตที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็ กดตรงรูปดาวนะครับ เพื่อให้ เอ ไอ มันทำงาน แล้วก็เลือกหัวข้อได้เลยว่าลูกค้าจะต้องการจะจัดรูปแบบอัตโนมัติ หรือสรุปข้อความ หรือการแปลภาษา หรือการตัด แก้ไขสะกดคำทีนี้ เอ ไอ มันก็จะสามารถรวบรวมหรือว่าสรุปข้อความให้มันกระชับขึ้น ง่ายต่อการทำงานมากขึ้นครับ
เมื่อกี้ไอ้ไม่ใช่เมื่อกี้การค้นหาไม่ใช่ Photo Assist นะเขาเรียกอะไรนะ
Circle to Search ครับ
เออ Circle to Search
ครับขออภัยครับพอดีหาแถบนำทาง
ครับ